สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันกับคุณ Kru numnim อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยเรื่องเรารักความสะอาดนะคะอ่ะจะมีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆทำในแต่ละวัน เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ วันที่หนึ่งส่วนต่างๆของร่างกาย ร่างกายของคนเรามีความเหมือนกันและแตกต่างกันตามพันธุกรรม ตามเชื้อชาติ และบรรพบุรุษของแต่ละบุคคล และอวัยวะต่างๆ เช่น หู ตา จมูก ปาก แขน ขา และสีผิวของเรานะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันตามพันธุกรรมของเรานะคะ วันนี้คุณ Kru numnim มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ พร้อมที่จะให้เด็กๆได้เรียนกัน เด็กๆพร้อมที่จะไปชมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ อวัยวะต่างๆในร่างกาย หนึ่ง ศีรษะ head ศีรษะ head เด็กๆออกเสียงพร้อมกันค่ะ ศีรษะ head เก่งมากค่ะ ศีรษะเป็นอวัยวะที่อยู่บนสุดของร่างกาย ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะส่วนต่างๆ สอง หู ear หู ear เด็กๆออกเสียงพร้อมกันค่ะ หู ear เก่งมากค่ะ หูทำหน้าที่การได้ยินเสียงส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ สาม ปาก mouth ปาก mouth เด็กๆออกเสียงพร้อมกันค่ะ ปาก mouth เก่งมากค่ะ ปากทำหน้าที่ในการรับประทานอาหาร และใช้ในการพูดออกเสียงนะคะ สี่ มือ hand มือ hand เด็กๆออกเสียงพร้อมกันค่ะ มือ hand มือทำหน้าที่ในการหยิบจับสิ่งของต่างๆนะคะ ห้า ขา leg ขา leg เด็กๆออกเสียงพร้อมกันค่ะ ขา leg เก่งมากค่ะ ขาทำหน้าที่ในการเคลื่อนไหวในการเดินนะคะ หก ตา eye ตา eye เด็กๆออกเสียงพร้อมกันค่ะ ตา eye เก่งมากเลยค่ะ ตาประกอบไปด้วยกันสองข้าง ทำหน้าที่ดูสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะคะ ต่อไป เจ็ด จมูก nose จมูก nose เด็กๆอ่านพร้อมกันค่ะ จมูก nose เก่งมากค่ะ จมูกทำหน้าที่ดูสิ่งต่างๆรอบตัวเรา มีหน้าที่ในการหายใจและรับกลิ่นค่ะ ต่อไป แปด ฟัน teeth ฟัน teeth เด็กๆอ่านพร้อมกันค่ะ ฟัน teeth เก่งมากค่ะ ฟันมีหน้าที่บดเคี้ยวอาหาร เก้า แขน arm แขน arm เด็กๆออกเสียงพร้อมกันค่ะ แขน arm เก่งมากค่ะ แขนมีสองข้าง โดยยืดออกมาจากล่างข้างๆลำตัว ทำให้ร่างกายของเราสามารถเคลื่อนไหวได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไป สิบ เท้า foot เท้า foot เด็กๆออกเสียงพร้อมกันค่ะ เท้า foot เก่งมากค่ะ เท้าทำหน้าที่ช่วยในการทรงตัว รับน้ำหนักร่างกาย ใช้ในการยืนและในการเดินด้วยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เราได้เรียนรู้อวัยวะต่างๆของร่างกายไปแล้ว ก็ให้เด็กๆกลับไปทบทวนนะคะ วันนี้คุณ Kru numnim เพลงมาฝากเด็กๆด้วย เด็กๆพร้อมที่จะรับชมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
นี่แหละตัวฉัน หน้าตาทรงผมน่ารัก มาทำความรู้จัก ตัวฉันกันเถอะ This is my face. This is my eye. This is my nose. This is my mouth. This is my ear. This is my hair. นี่แหละตัวฉัน ร่างกายแข็งแรงคึกคัก มาทำความรู้จัก ตัวฉันกันเถอะ This is my hand. This is my finger. This is my arm. This is my hip. This is my leg. This is my foot. นี่แหละตัวฉัน หน้าตาทรงผมน่ารัก มาทำความรู้จัก ตัวฉันกันเถอะ This is my face. This is my eye. This is my nose. This is my mouth. This is my ear. This is my hair. นี่แหละตัวฉัน ร่างกายแข็งแรงคึกคัก มาทำความรู้จัก ตัวฉันกันเถอะ This is my hand. This is my finger. This is my arm. This is my hip. This is my leg. This is my foot.
วันที่สอง การรักษาส่วนต่างๆของร่างกาย ร่างกายของคนเราเราต้องรักษาความสะอาดเป็นกิจวัตรประจำวันทุกวันนะคะ เช่นก่อนที่เด็กๆจะมาโรงเรียน เด็กๆก็ต้องแปรงฟันอาบน้ำทาแป้งใส่เสื้อผ้าที่สะอาดมาโรงเรียนทุกวันนะคะ เด็กๆอยู่ที่บ้าน เด็กๆตื่นขึ้นมา เด็กๆต้องแปรงฟันอาบน้ำทาแป้งใส่เสื้อผ้าที่สะอาดทุกวัน ก่อนที่เด็กๆจะนอน เด็กๆก็ต้องแปรงฟันอาบน้ำทุกครั้งนะคะ ถ้าเราไม่แปรงฟัน ฟันเราก็จะผุมีกลิ่นเหม็นนะคะ วันนี้คุณ Kru numnim มีคลิปวิดีโอการแปรงฟันมาให้เด็กๆได้ดูกัน เด็กๆพร้อมที่จะชมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามคุณ Kru numnim ไปเลยค่ะ
การแปรงฟันที่ถูกวิธี หนึ่ง วางแปรงสีฟันที่บริเวณด้านนอกของฟันกราม ทำมุม สี่สิบห้า องศา ครึ่งหนึ่งบนร่องเหงือก ครึ่งหนึ่งบนฟัน สอง เริ่มขยับแปรงวนเป็นวงกลมสั้นๆ จากด้านหลังไล่มาด้านหน้า ค่อยๆเปลี่ยนไปทีละซี่ อาจจะนับ ห้าถึงสิบ ครั้งต่อซี่ สาม พื้นที่ด้านใน เคลื่อนแปรงเป็นวงกลมเล็กๆ โดยไม่ต้องใช้แรงกด จนถึงฟันกรามซี่ในสุดที่เป็นจุดเริ่มต้น สี่ บริเวณที่ยากแก่การเข้าถึง ด้านหลังฟันกรามซี่ในสุดของฟันล่าง เคลื่อนไหวเป็นวงกลมสั้นๆ อย่างแผ่วเบา โดยตั้งด้ามแปรงขึ้น เพื่อให้ขนแปรงสัมผัสกับร่องเหงือกและฟันได้อย่างเต็มที่ ห้า ด้านในของฟันล่างส่วนหน้า เริ่มจากการวางตำแหน่ง โดยการตั้งด้ามแปรงขึ้น เพื่อให้ขนแปรงได้สัมผัสกับร่องเหงือกและฟันด้านในอย่างเต็มที่ จากนั้นเคลื่อนไหวแปรงเป็นวงกลมสั้นๆ จากซี่หนึ่งไปอีกซี่หนึ่ง พื้นที่นี้ต้องดูแลเป็นพิเศษ หก ฟันแถวบน เริ่มจากด้านนอกของฟันกรามซี่ในสุดก่อน โดยวางตำแหน่งแปรงสีฟัน สี่สิบห้า องศา ครึ่งหนึ่งบนร่องเหงือก ครึ่งหนึ่งบนผิวฟัน จากนั้นเคลื่อนไหวเป็นวงกลมช้าๆ เจ็ด ด้านหลังฟันกรามซี่ในสุดของฟันบน เคลื่อนไหวเป็นวงกลมสั้นๆ อย่างแผ่วเบา โดยตั้งด้ามแปรงขึ้น เพื่อให้ขนแปรงสัมผัสกับร่องเหงือกและฟันได้อย่างเต็มที่ แปด ด้านในของฟันบนส่วนหน้า ปรับองศาของหัวแปรงให้ชันขึ้น และเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ เช่นเดียวกับขั้นตอนการทำความสะอาดด้านในของฟันล่างส่วนหน้า ขั้นตอนที่ สี่ และ ห้า เก้า ด้านบดเคี้ยวของฟัน ด้านบดเคี้ยวของฟันนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในวัยเด็กที่มีฟันน้ำนม ซึ่งเป็นฟันที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และด้านบดเคี้ยวของฟันจะมีความแข็งแรงน้อย
หลังจากที่เด็กๆได้ดูวิดีโอการแปรงฟันแล้ว ให้เด็กๆแปรงฟันให้ถูกวิธี เราแปรงฟันวันละกี่รอบคะ เก่งมากค่ะ แปรงฟันวันละสองรอบ คือตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ เราต้องแปรงฟันทุกวัน ถ้าเราไม่แปรงฟันทุกวัน ฟันเราก็จะผุมีกลิ่นเหม็น แมลงก็จะไปเจาะอยู่ในซอกฟันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแปรงฟันให้สะอาดด้วยทุกครั้งนะคะ วันที่สาม ความสะอาดของเสื้อผ้า เด็กๆควรดูแลรักษาเสื้อผ้าของตัวเองให้สะอาดอยู่เสมอ เสื้อผ้าของเราสะอาด ร่างกายของเราก็จะสะอาดไปด้วยนะคะ วันนี้คุณ Kru numnim มีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นด้วยนะคะ จะเป็นเกมอะไรเด็กๆไปดูกันเลยค่ะ จับคู่ภาพข้อที่หนึ่ง มีเสื้อ มีกางเกง มียาสีฟัน เด็กๆ ว่าภาพไหนควรคู่กันคะ ติ๊กตอก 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 อ่า มีคนตอบถูกแล้วนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เสื้อกับกางเกง เก่งมากเลยค่ะ เสื้อกับกางเกงก็ต้องใส่คู่กันนะคะ เสื้อจะไม่ใส่กับยาสีฟันก็ไม่ได้ แล้วเสื้อก็ต้องใส่กับกางเกง เก่งมากเลยค่ะ ต่อไป จับคู่ภาพข้อที่สอง มียาสีฟัน มีแปรงสีฟัน แล้วก็มีเสื้อ เด็กๆว่าภาพไหนควรคู่กันคะ ติ๊กตอก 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 อ่า มีคนตอบถูกอีกแล้ว ยาสีฟันกับแปรงสีฟัน เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเอง จับคู่ภาพข้อที่สาม ห้องนอน ของเล่น แล้วก็ผ้าห่ม เด็กๆ คิดว่าเป็นข้อไหนคะ ติ๊กตอก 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 เก่งมากเลยค่ะ คำที่ถูกต้องก็คือ ห้องนอนกับผ้าห่ม ของเล่นเอาไปไว้ในห้องนอนได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ต่อไปจับคู่ภาพข้อที่สี่ มีห้องเรียน ของเล่น แล้วก็ลิง เด็กๆ คิดว่าภาพไหนควรคู่กันคะ ติ๊กตอก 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 เก่งมากเลยค่ะ มีคนตอบถูก ข้อที่ถูกต้องก็คือ ห้องเรียนกับของเล่น อ่า ทำไมถึงเป็นห้องเรียนกับของเล่นรู้จักไหม อ่า ลิงจะเข้าไปเรียนในห้องเรียนได้ไหมคะ ไม่ได้ ลิงเล่นของเล่นในห้องเรียนได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นห้องเรียนกับของเล่นก็ต้องคู่กัน เก่งมากเลยค่ะ ต่อไป จับคู่ภาพข้อที่ห้า เสื้อผ้าสกปรก ผงซักฟอก แล้วก็สบู่ เด็กๆ คิดว่าภาพไหนควรคู่กันคะ ติ๊กตอก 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 เฮ้ เก่งมากเลยค่ะ เสื้อผ้าที่สกปรกต้องซักด้วยผงซักฟอก เก่งมากค่ะ เสื้อที่สกปรกซักด้วยสบู่ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เราต้องซักผ้าด้วยเสื้อผงซักฟอกนะคะ เก่งมากเลยค่ะ วันที่สี่ ความสะอาดของห้องนอน ห้องนอนของเด็กๆต้องสะอาดอยู่เสมอนะคะ ถ้าห้องนอนของเด็กๆสะอาดก็จะทำให้น่าดูยิ่งขึ้นนะคะ เช่น การซักผ้าปูที่นอน การซักหมอน มุ้ง ผ้าห่มนะคะ ซักอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้คุณ Kru numnim งานให้เด็กๆทำคือให้เด็กๆไปปั้นดินน้ำมันเป็นรูปต่างๆนะคะ ถ้าเด็กๆปั้นดินน้ำมันเสร็จแล้ว ให้ถ่ายรูปส่งในกลุ่มไลน์นะคะ วันที่ห้า ความสะอาดของห้องเรียน ห้องเรียนของเด็กๆทุกคนนะคะ เด็กๆต้องช่วยกันรักษาความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ เก้าอี้ หรือเครื่องใช้ต่างๆภายในห้องเรียนของเรานะคะ เพื่อที่จะทำให้ห้องเรียนของเราน่าเรียนยิ่งขึ้นไปนะคะ วันนี้คุณ Kru numnim มีกิจกรรมให้เด็กๆทำด้วย วันนี้เราเรียนเรื่องห้องเรียนใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาโรงเรียน เพราะว่าโควิด คุณครูเลยให้เด็กๆทำที่บ้านแทน ให้เด็กๆกวาดบ้านหรือถูบ้านหรือทำอะไรก็ได้อยู่ในบ้าน แล้วให้เด็กๆถ่ายคลิปการทำ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ เราก็จะมาทบทวนกัน วันที่หนึ่งเราเรียนเรื่องร่างกายของเรานะคะ ร่างกายของเรามีอะไรบ้างนะคะ เขาให้เด็กๆกลับไปทบทวนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ไปดูคลิปวิดีโอที่คุณ Kru numnim สอนด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราแปรงฟัน เราแปรงฟันอย่างน้อยวันละกี่ครั้งคะ เก่งมากค่ะ เราแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งคือตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเก่งมากค่ะ เราต้องอาบน้ำด้วยไหมคะ อาบน้ำด้วยทุกครั้งเพื่อที่เราจะได้สะอาด เสื้อผ้าล่ะคะ เราต้องสะอาดไหมคะ ต้องสะอาดด้วยทุกครั้งนะคะ ถ้าเสื้อผ้าเราสะอาด ร่างกายของเราก็จะสะอาดไปด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ห้องนอน เด็กๆกลับไปดูห้องนอนของตัวเองว่าสะอาดหรือยังนะคะ ใครที่ห้องนอนยังไม่สะอาดก็ต้องทำความสะอาดด้วยทุกครั้งนะคะ เพื่อที่เราจะได้นอนหลับสบาย แล้วก็จะได้สดชื่นด้วยทุกครั้งที่นอนนะคะ แล้วก็ห้องเรียนช่วงนี้เราไม่ได้มาโรงเรียน คุณ Kru numnim ก็จะให้เด็กๆทำความสะอาดบ้านแทนห้องเรียนของเราเองนะคะ วันนี้คุณ Kru numnim ก็ขอจบคลิปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย